ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส ดูหน้างอ น้องมารอใครกัน เหตุไฉน ทำไมคล้ายคนข้างบ้าน ลูกสาวใครกัน ยืนอยู่ที่ชานชาลา ลูกสาวใครมายืนร้องไห้สะพายกระเป๋า ดูผมยาว สวยไม่เบา แจ่มตา ใส่เสื้อเหลือง คอพับช่างรัดใบหน้า แป้งไม่ทา ควันตาก้มหน้ายืนงง เธอ มายืนคอยใคร ตั้งแต่สาย แล้วจวนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์เดินสายขนส่ง จะไปบ้านกง หรือจะไปลง สุโขทัย ลูกสาวใคร มายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตา มาดี ไม่มีภัย อย่าระแวง พี่เองไม่แกล้งก้าวกาย เพียงแต่แปลกใจ ทำไม ร้องไห้ คน เดียว เธอ มายืนคอยใคร ย ตั้งแต่สาย แล้วจวนจะบ่าย 4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์เดินสายขนส่ง จะไปบ้านกง หรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใคร มายืนร้องไห้ ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตามาดีไม่มีภัย อย่าระแวง พี่เองไม่แกล้งก้าวก่าย เพียงแต่แปลกใจ ทำไมร้องไห้คนเดียว